สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้วจ้ะกับช่องยายเพ็ญพากินเพลินจ้ะ มื้อนี้ยายบ่มีอิหยังมาสู่กินยายมาชวนคุยเนาะชวนเว้าชวนคุยมี คนติดตามจากเพิ่นเขามาถามว่ายายตัดสินใจจั่งใดยายคิดจั่งใดยายจั่งมาเฮ็ด YouTube ตอนเฒ่า ยายมีพื้นฐานอิหยังคนรู้จักอิหยังหลายบ่ ยายก็สิตอบว่า ยายบ่มีพื้นฐานอิหยังเลยจ้ะ แรงบันดาลใจที่ยายเฮ็ด YouTube ก็เพราะว่า ยายมักเบิ่ง YouTube มักเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมักเบิ่งเพิ่นกินข้าวมักเบิ่งเพิ่น หลายๆยูทูบเบอร์ที่ยายติดตามหลายอยู่ในนี้ คนที่เพิ่นอยู่เมืองนอกนำก็มีจ้ะ แล้วก็คนที่อยู่เมืองไทยอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเพิ่นคือจั่งเก่งแท้ยายคิดว่าเพิ่นคือจั่งเฮ็ดได้ เพิ่นคือเก่งเพิ่นคือพาไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ ก็เป็นแรงศรัทธาจ้ะเป็นแรงศรัทธาที่ยายศรัทธา YouTube หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดมาล่ะจ้ะแล้วก็ ยายก็เลยตัดสินใจว่ายายอยากเฮ็ด ยายอยากเฮ็ดแต่ก็ สมัคร YouTube ยายก็สมัครบ่เป็นยายก็ให้ผู้อื่นเพิ่นสมัครให้ให้เพิ่นช่วยสมัครให้ว่าสมัครให้ยายแหน่ ยายอยากเฮ็ดยายอยากลองเฮ็ด หลายๆคนก็ให้กำลังใจว่ายายลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถึง แต่ว่ายายก็ออกตัวซะก่อนว่ายายก็เฮ็ดกับข้าวบ่ได้เก่งปานใดดอกจ้ะเพราะว่ายายก็เป็นคนอีสานก็จริงแต่ว่ายายก็มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ อายุ15ปี16ปีจ้ะแต่ก็ฮู้หลายฮู้เบิดทุกอย่างนั่นแหละฮู้ว่ากับข้าวทางบ้านเฮามีอิหยังแหน่เฮ็ดอิหยังจั่งใดแหน่ แต่ว่าพอมาอยู่ทางพี้แล้วมันก็เฮาก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดกินดู๋ๆเนาะจ้ะ แต่ ยายก็ แต่ก็ยายก็สิพยายามปรับปรุงการหากับข้าวการหาของอยู่ของกินทางบ้านเฮา มาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปแรกยายเฮ็ดซุปบักเขือ ยายตั้งกล้องบ่เป็น ยายตั้งกล้องบ่เป็น พอออกไปดาวน์โหลดใส่ใน YouTube แล้วก็ เห็นแต่มือยายจ้ะเห็นแต่มือยายบ่เห็นจานซุปบักเขือ พวกลูกๆหลานๆก็เลยว่าแม่ว่าซั่นแม่ตั้งกล้องจั่งใดแม่เฮ็ดกล้องให้มันเห็นกับข้าวคือเพิ่นเฮ็ดแหน่เด้อว่าซั่น แม่ก็เลยว่าครับลูกจ้าจ้าว่าซั่นเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนาะวิดีโอคลิปต่อๆไปเดี๋ยวแม่จั่งสิจัดจั่งสิตั้งกล้องจั่งสิวางจัดวางให้ จั่งใดคลิปแรกแหกหมานก็ให้โอกาสแม่ก็ให้อภัยแม่ซะก่อนเด้อว่าซั่นยายว่า จ้าแล้วก็ มื้อนี้ก็เลยได้มาชวนคุยซื่อๆจ้ะเพราะว่าถ้า memory card อยู่ คันเฮาพากันกินข้าวแป๊บเดียวมันก็สิตัด มันก็สิตัดจ้ะมันบ่อัดวิดีโอคลิปให้ยายยายก็เลยว่าคิดฮอดพี่น้องจ้ะ แล้วก็มาตอบคำถามของ เพิ่นเข้ามาถามบางคำถามเนาะจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดยายเพ็ญจั่งตัดสินใจมาเฮ็ดยูทูบเบอร์ ยายมีพื้นฐานอิหยัง ยายมีผู้ใดฮู้จักบ่ โอ้ย ยายบ่ฮู้จักผู้ใดดอกจ้า ยายก็งมฟ้างมดินมาเปิดยูทูบให้เพิ่นเปิดให้ ยายก็เสี่ยงเฮ็ดกับข้าว ทั้งกินคำน้อยคำใหญ่แหน่ก็อย่าติอย่าติงกันเด้อจ้า เดี๋ยวยายก็สิปรับปรุงในคลิปต่อๆ ไป ให้มันถืกใจพี่ถืกใจน้องเฮาเนาะจ้า คันจั่งใดก็เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ เข้ามาเบิ่งยาย ยายก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามยายแหน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า ค่ะ จั่งซี้ มื้อนี้เฮาก็มีคนถามจ้ะ โอเค ถามอีกแล้วว่ายายเป็นคนจังหวัดใด ยายเป็นคนจังหวัดสกลนคร ยายเป็นสาวสกลจ้ะ ยายเพ็ญเป็นคนสกลนครเด้อ บ่ว่าคนจังหวัดใด คนภาคใด ยายก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้ะ เข้ามาเป็น มาฮักมาแพงยาย เข้ามากดไลค์ เข้ามากดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้ะ ฉะนั้นคลิปนี้เฮาเอาแค่นี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงยายสิไปหาของมาสู่กินจ้ะ พ้อกันใหม่มื้อแลง มื้อนี้ คลิปนี้ พ้อกันแค่นี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ หวัดดีจ้า